โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว The mist นะครับแบบใหม่นะครับที่ปรับมานะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือกล่องตรงแคมป์นะครับผมซึ่งมันจะมีทุกแคมป์นะส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงกลางๆแคมป์นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็อ่านี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม mechanic ของกล่องนี้ก็คือถ้าเราเคลียร์มอนให้หลอดเต็มเนี่ยมันกล่องมันก็จะเปิดได้นะครับก็แค่นั้นเองนะครับผมเราก็เคลียร์ไปนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเล่นเป็นแบบดูโอเนี่ยมันนับที่ของใครของมันด้วยนะคือกล่องเนี่ยจะตำแหน่งอยู่ที่เดียวกันนะครับแต่มันจะแยกกันเหมือนนับกันว่าแบบเป็นคนละกล่องนะถ้าเล่นแบบดูโอคือถ้าอีกคนนึงเคลียร์เต็มแต่อีกคนนึงเคลียร์ไม่เต็มอ่ะอันเนี้ยเปิดไม่ได้นะครับ เปิดได้เฉพาะคนที่อ่าเคลียร์เต็มแล้วนะครับผมแต่ถ้าแบบโซโล่ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะมีแค่คนเดียวก็คือถ้าเราเต็มก็นับว่าเราเปิดได้นะครับนี่ครับพอเราเคลียร์แคมป์จนเต็มเนี่ยกล่องก็จะเปิดได้แบบนี้นะจะได้สีอะไรก็อยู่ที่อ่าดวงอีกทีเหมือนสุ่มดวงนะครับผม อ่าเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้ากล่องมันเล็กหรือว่าสีมันแย่เนี่ยของมันก็ได้น้อยก็คือตามตามสภาพเหมือน map ทั่วไปอะครับ เมื่อกี้เป็นแคมป์เล็กนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเคลียร์แคมป์ใหญ่ให้ดูด้วยนะครับและในเมื่อกล่องมันแยกกันแบบนี้ก็แน่นอนนะครับว่าไม่ว่าใครจะเคลียร์ไปก่อนเราเนี่ยขอแค่เรายังไม่เคยเคลียร์เนี่ยยังไงเราก็ได้กล่องร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ากล่องเราแยกกับคนอื่นนะครับใช้คนละกล่องกันเนาะไม่ได้เหมือนกล่องที่มันเกิดตาม map ที่แบบอ่ามัน เป็นเป็นกล่องแบบศูนย์กลางอ่ะคือคนที่เก็บไปแล้วเราก็เก็บต่อไม่ได้ถูกไหมแต่อันเนี้ยเนี่ยเราจะเห็นกล่องแยกกันหมดเลยนะครับผมก็คือพูดง่ายๆต่อให้มีคนเคลียร์แคมป์เนี่ยก่อนเราเนี่ยเราก็ได้กล่องอยู่ดีนะครับถ้าเรามาเคลียร์ถ้าเรายังไม่เคยเคลียร์เนาะโอเคผมก็เคลียร์เสร็จแล้วนะครับผมก็เปิดได้ละเดี๋ยวผมเปิดให้ดูจริงๆมันก็เหมือนกันแหละไม่ว่าจะแคมป์ใหญ่แคมป์เล็กอะหมายถึงว่ามันก็เคลียร์เหมือนกันแล้วก็เปิดเหมือนกันแต่เรื่องมูลค่าของของของกล่องอะจากที่ผมเล่นมาก็รู้สึกว่าสุดท้ายก็อยู่ที่สีอยู่ดีคือถ้าสีเดียวกันแต่ว่าเป็นแคมป์ใหญ่แคมป์เล็กผมก็รู้สึกไม่ค่อยต่างอะไรกันเท่าไหร่นะเนี่ยประมาณเนี้ยอ่าแต่มันถ้าสมมุติว่าเรียกว่าไงถ้าเป็นแคมป์ใหญ่อะมันเคลียร์ยากกว่ามันจะจะให้ดีกว่านิดนึงแต่คือถ้าสุดท้ายสีมันเขียวเหมือนกันมันก็ไม่ได้จะต่างกันเยอะขนาดนั้นนะ เออแต่แต่ไอดีกว่าคือมันดีกว่าแน่ๆแต่ดีกว่านิดนึงไม่ได้ต่างมากอย่างตอนแรกใช่ไหมผมได้สมุดเขียวตอนนี้ก็พัฒนามาเป็นฟ้าแทนก็แค่นั้นเอง ก็ได้เยอะกว่าเดิมเท่านึงอืมเพราะว่าเขียวมันเล่มละห้าพันอันนี้ก็ได้ห้าเล่มเท่าเดิมแล้วแต่ว่าเล่มละหมื่นอีกกล่องหนึ่งนะครับก็เป็นกล่องเล็กอันใหม่นะครับผมแบบนี้นะครับซึ่งมันจะเกิดเมื่ออยู่ใกล้ตัวเราเมื่อเราอยู่ใกล้ตัวมันนะเหมือน Crystal Spider เท่านั้นเดี๋ยวผมจะลองเดินออกดูนะ อ่าไกลอยู่นะครับประมาณนึง เนี่ยถ้าเราเดินออกถึงน่าจะอ่าเห็นไหมประมาณตรงเนี้ยกล่องก็จะหายไปนะครับผมซึ่งมีเวลาเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เห็นทั้งแบบอย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้ว่ามันจะ เราก็จะมองไม่เห็นเออเหมือนกับ Crystal Spider ถ้าเราเดินออกจากระยะที่มันจะมองเห็นนะครับผมเราก็รอดูว่าเป็นกล่องอะไรเนี่ยสีมันก็จะสุ่มแบบนี้เรื่อยๆเหมือนเหมือนกล่อง Open World ปกติเลยครับ เปิดก่อนก็ได้แต้มไม้นะเปิดมาแล้วก็ได้ของประมาณนี้ อ่านี่นะครับผมที่ปรับมาใหม่เนาะก็คือกล่องตรงแคมป์กับกล่องแบบนี้นะครับซึ่งเป็นกล่องเล็กๆเนาะโอเคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน The mist นะครับก็คือ dungeon นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ใน minimap ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราเดินออกห่างประมาณหนึ่งอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันไกลจังวะโอเคประมาณนี้นะมันก็จะหายไปนะครับก็เห็นได้แค่เฉพาะว่าถ้าเราเดินเข้ามาใกล้ๆนะเหมือนแมงมุมกับกล่องเล็กนะครับที่กล่าวไปนะครับผมโอเคเราก็เข้าไปเลย เข้าก็กดเข้าเหมือน dungeon ปกตินะครับ โอเคข้างในนะครับเราก็จะมาโผล่ที่สักที่หนึ่งแหละแล้วก็ข้างในนะมันจะแบ่งเป็นห้องๆนะครับซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีของให้เรานะไม่ว่าจะเป็น buff หรือว่าอ่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะอาจจะเป็นกล่องก็ได้เดี๋ยวดูนะวิธีการได้ buff คือเราต้องเคลียร์พวกผีพวกนี้นะครับให้พลังเนี่ยมันเข้าไปในเนี่ยในเนี้ย เคลียร์ไปดูแป๊บนึง พอเราเคลียร์นะครับวิญญาณก็จะลอยเข้าไปเห็นปะอ่า คือถ้าใครเล่นเซตที่แบบว่าไม่ได้ฟาร์มมอนก็จะเป็นเซตฆ่าคนก็จะลำบากหน่อยนะตอนเคลียร์บอกเลยอ่าพอเราเคลียร์เสร็จหมดนะครับ มันก็จะเปิดแท่นออกมานะครับซึ่งเราจะได้ buff นะครับไม่มันรู้สึกตั้งแต่ผมเล่นมารู้สึกเหมือนจะไม่มีบอกนะว่าจะเป็น buff หรือเป็นกล่องบางทีก็เป็น buff บางทีก็เป็นกล่องนะครับผมไม่รู้ว่าดูตรงไหนเหมือนกันนะครับซึ่ง buff นี้นะครับก็เอฟเฟกต์ก็ตามที่เราเขียนนะครับมันจะทำงานเมื่อเลือดเราต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะเพิ่ม max เลือดให้เรานะครับมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวดูให้นะครับผมก็คืออารมณ์เหมือนประมาณเราคล้ายๆเรากดยาตัวใหญ่แต่กดตอนเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ได้ max เลือดโบนัสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น stack นะซึ่งเวลาที่เราเก็บเนี่ยเห็นไหมเราเก็บอันเนี้ยเนี่ย stack มันน่าจะมาขึ้นตรงนี้นะซึ่ง stack ที่ขึ้นตรงเนี้ยถ้าเรายิ่งเก็บ buff เยอะเนี่ยมันก็จะ stack stack ไปเรื่อยๆซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะได้ค่าข้างล่างนะครับผมหรือไม่ถ้ามันไม่ได้ค่าข้างล่างมันก็จะได้ตรงเนี้ยแต่ผมว่าไม่ใช่ผมว่ามันน่าจะได้ค่าข้างล่าง stack รวมกันนะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งมีทั้งหมดสาม buff นะครับก็คือรูปดาบรูปอ่ากุหลาบแล้วก็รูปตาช่างนะครับอ๋อแล้วก็เดี๋ยวลืมบอกอะไรอย่างหนึ่งคือมันบอกด้วยว่ามันเพิ่มจากเลือดปัจจุบันนะครับไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยแปลว่ามันเนี่ยน่าอ่าถ้าตีง่ายๆ คือมันกากกว่าน้ำยาตัวใหญ่นะเพราะน้ำยาตัวใหญ่เนี่ยมันเพิ่มจาก max เลือดนะครับผมแต่อันเนี้ยมันเพิ่มจากเลือดปัจจุบันนะครับผมเพอันนี้ผมเจออีกอันหนึ่งแล้วคือรูปกุหลาบนะครับอ่ะเดี๋ยวทำเคลียร์ให้ดูนะอ่ะมานะครับผมต่อไปเป็นรูปกุหลาบนะโอเคได้เป็นกล่องเนี่ยเห็นไหมผมก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกผมดูไม่ออกว่ายังไงมันถึงจะได้กล่องยังไงถึงจะได้ buff นะครับผมดูผมเคยสังเกตรูปอัศวินละที่เป็นแท่นนะครับมันก็เหมือนกันนะครับไม่ว่ามันจะออกเป็นกล่องหรือออกเป็นอะไรก็คือมันอาจจะไม่มีวิธีดูหรือเป็นไปได้ไหมว่าถ้ามันถือโล่มันจะเป็นกล่องแต่ผมเห็นตัวถือโล่แม่งได้เป็น buff ก็มีก็เลยคิดว่าไม่น่ามันน่าอ่ะเดี๋ยวดูว่านี้จะได้ตาช่างไหมนะครับจะได้ buff ตาช่างไหมอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เปิดมา เป็นอ่ะตาช่างนะครับผมปึ๊บตาช่างก็เมื่อเราเก็บทับ buff หนึ่งแล้วนะครับ buff ดาบเราอ่ะจะหายไปนะครับแต่ว่ามันจะไป stack ที่ตรงนี้ซึ่งได้เป็น passive แทนนะครับแต่ว่าความสามารถ active ไอ้เลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนั่นอ่ะอันนั้นอ่ะคือเราเลือกได้แค่ buff เดียวนะถ้าเราเก็บอันใหม่ซ้อนเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นของอันใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทำงานเมื่อเลือดเราต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับจะได้ move speed นะครับก็คือวิ่งเร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ damage อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินะครับผมแล้วนอกจากนี้ตัว stack ของมันเนี่ยบอกว่าเพิ่ม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัส damage นะครับผมแล้วก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น R stack ตรงนี้นะครับผมอ่าก็ตามนี้เนาะก็คือ buff นี้จำไว้ว่าเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือวิ่งเร็วขึ้นตีแรงขึ้นนิดนึงนะครับผมส่วน stack เป็นเพิ่ม damage นิดหน่อยนะครับผมต่อไปเหลือแต่กุหลาบละอ่านี้เป็นกุหลาบเนี่ยอันนี้มันเป็นรูปโล่นะเดี๋ยวดูว่าถ้าสมมุติว่าอันนี้ออกเป็น buff แปลว่าแม่งไม่เกี่ยวกับแท่นแล้วว่าเป็นรูปอะไรนะครับผมก็ไม่รู้ไม่ไม่มีวิธีดูเหมือนกันอันไหนจะออกเป็นกล่องอันไหนจะออกเป็นอ่า buff นะครับผมอ่าเคลียร์เสร็จแล้วนะครับออกเป็น กล่อง อ่าโอเคอาจจะเกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาไอ้ตัวนี้ที่มันถือโล่อีกตัวแล้วถ้ามันออกเป็นอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวอาจจะดูตรงนี้ได้แต่ผมมองว่าผมก็ยังยืนยันว่าแม่งไม่น่าเกี่ยวอยู่ดีมันจะได้กล่องติดกันสามอันโดยที่มันเป็นรูปโล่ก็บังเอิญไปมันต้องไม่เกี่ยวละ อ่ะกุหลาบเห็นไหมแปลว่าไม่เกี่ยวนะครับก็คือสุ่มว่าจะเป็นกล่องหรือเป็น buff ไม่ได้เกี่ยวกับแท่นไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอกด้วยหรือมันดูจากห้องอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะมาดูกุหลาบนะครับ buff สุดท้ายนะจะได้เป็นฮิวเลือดนะครับผม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็คือฮิวเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับแล้วก็จะเพิ่มให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาห้าวินะครับผมก็คือผ่านไปครบห้าวิเนี่ยจะได้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะพูดง่ายๆก็คือรวมๆกันก็คือฮิวประมาณอ่ายี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนั้นส่วน stack ก็ก็เป็นได้ได้เลือดนะครับ หนึ่งจุดห้า โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะไปที่กล่องแล้วนะเราจะไปแย่งกล่องกันนะครับผม อ่ะแล้วก็ข้างในก็จะมีกล่องเล็กด้วยนะเห็นไหมแบบนี้เนี่ยผมเห็นกล่องเล็กแล้วก็คือต้องมาใกล้ๆถึงเห็นนะครับเหมือนข้างนอกเลยครับแต่กล่องใหญ่ก็คือเห็นทุกคนนะครับเหมือนกล่องข้างนอกเช่นกันนะครับซึ่งจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้ตีกันได้ในดันนะอ่ะกล่องเล็กมีคนเปิดไปแล้วนะตรงนี้นะครับผมกล่องใหญ่ก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับผม ก็ตอนนี้เหลือกี่นาทีหนึ่งนาทีเดี๋ยวน่าจะได้ไฟนะครับเพราะมีคนอยู่ในดันนี้นะครับผม ก็ดูกันว่าจะเจอใครหรือเจอตัวอะไรก็อารมณ์เหมือนข้างนอกเลยแค่อยู่ในดันแล้วขึ้นสัตว์ไม่ได้แค่นั้นเองครับ อ่ะผมเจอละคนหนึ่งนะครับผม โอเคเป็น Curse one hand นะครับผม อ่าถ้าอยู่ตรงนี้ในสู้ค่อนข้างยากนะ เหมือนข้างหน้าก็จะมีอีกคนนึงนะ ข้างหน้าผมได้ยินเสียงอะเป็นเหมือนอาวุธดาบนะครับสู้กำลังสู้กับมอนน้ำแข็งอยู่นะครับก็อาจเป็นไปได้ที่จะโดน Curse หลอยนะครับผมโอเคในการสู้กับ Curse อย่างนี้ผมขอปรับเป็น Sunder นะครับผมถ้าเจอ Curse ตัวนี้เนาะ อ่าชิบหายแล้วอีกตัวหนึ่งเป็น Battle Axe โอ้โหโดนสองฝั่งเลยผมเลย เอาไงดี ถ้าผมสู้กันตรงนี้ Battle Axe มันก็เอาแน่อ่ะได้กล่องเขียวอ่ะใครจะเปิดอ่ะ Battle Axe จะยอมให้ Curse เปิดปะล่ะตอนนี้คือ third party ครับสามตัวอ่ะผมแกล้งเปิดดูเขาได้ก็น่าจะเดินมาขัดผมถูกปะ เนี่ยเดินมาละอ่ะจะขัดแล้วมึงจะกล้าตีกันไหมแล้วกูอยู่ตรงกลางด้วยสวยชิบเป่ง เอาไงดีวะ พูดยากนะคือถ้าเราเปิดถ้าถ้าผมเปิด Battle Axe อะถ้าผมเปิด Curse Battle Axe แม่งใส่มือที่สามผมผมเปิด Battle Axe Curse แม่งก็ใส่มือที่สามเรื่องอะไรได้มั่งเนี่ยแล้วมันอยู่ขั้นระหว่างผมอะ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะผมเลือก Curse แล้วกันผมสู้แล้วตายช่างแม่งไม่งั้นไม่มีใครได้เปิดสักที Battle Axe เปิดเลย โอเคผมให้เขาเปิดไปนะครับ โอเคอ่ะไม่อยากสู้ก็ไป อ่ะงั้นเหลือมึงกับกูละมาจะได้ไม่ต้อง ติดใจเรื่องกล่องกันแต่มันมีสิบ buff แม่งสิบ stack ว่ะผมเสียเปรียบเพราะว่าอย่างงี้โอเคลองสู้ลองดูนะครับ ฮึบหลบสวย ผมจะหลบอีกรอบ ฮึบโอ้โหไม่ทัน สวยละ ตายนะเนี่ยผมอย่างนี้หลบไม่ทัน โอเค รออีกรอบนะครับ รอบสองผมหลบไม่ทันวะแย่ไปหน่อย อ้ายรอบสองพลาดรอบสองพลาด ทำอะไรวะเนี่ยแม่งหงุดหงิดตัวเองคือผมผมแพ้ผมไม่หงุดหงิดนะถ้าผมแพ้แบบว่า ถ้าผมแพ้แบบแพ้แบบที่ควรจะแพ้สมมติโดนลุมแล้วแพ้เงี้ยหรือว่าเซตสู้ไม่ได้แล้วแพ้เงี้ยอันนี้เพื่อผมไม่ซีเรียสเลยนะเว้ยแต่ว่าแบบแม่งถ้าถ้าถ้าแพ้เพราะแบบตัวเองพลาดเองอะอันเนี้ย <laughs> ไม่ชอบไม่ไม่ชอบใจเลยนะเกือบแพ้ละแม่งหลบไม่รอบแรกหลบได้แต่รอบสองหลบไม่ทันครับผมชะล่าใจไปนิดนึงรอบสอง เล็งนานไปหน่อยรอบสองเล็งมีดนานไปหน่อย <laughs> โอเคครับตามนี้สรุปก็คือผมให้ Battle Axe เปิดกล่องไปนะก็มารีวิวดันเฉยๆนะครับผมไม่ต้องเปิดก็ได้นะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่า dungeon ข้างใน The Mist นะครับแล้วก็อ่าไอกล่องนอกกล่องในนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับหวังว่าทุกคนจะลองไปเล่นกันดูนะครับผมข้างในก็มีคอนเทนต์เรียกให้ตีกันอย่างกล่องอย่างนี้อยู่นะครับผมแล้วก็เมื่อ Mist จะปิดเนี่ยเราก็จะเห็นเวลาจากข้างในด้วยนะเห็นไหมตอนนี้ Mist จะปิดแล้วผมก็เห็นเวลาจากข้างในนะครับผมมันก็จะเรียกให้ออกนะส่วนเรื่องทางออกนะครับก็เห็นไหมเห็นที่เป็นรูๆตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้คือทางออกทั้งหมดเลยนะครับเข้าตรงไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองออกจากทางออกให้ดูอ่ะมันก็จะเป็นประตูแบบนี้นะครับผมซึ่งเวลาเราออกไปเนี่ยเหมือนว่าที่ผมสังเกตนะคือถ้าหลอดบิตมันขึ้นตรงเนี้ยเหมือนออกไปข้างนอกมันจะเป็นดันใหม่เลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยได้ดันใหม่ไม่รู้มีโอกาสได้ดันเก่าหรือเปล่านะ แพทใหม่นะครับผมก็ลองมาให้แล้วแล้วก็บอกแล้วทั้งเรื่องกล่องนะครับและกล่องนอกกล่องในกล่องตรงแคมป์นะครับผมกล่องเกิดตามทางแล้วก็ buff ข้างในแล้วก็คอนเทนต์ข้างในนะครับก็มีประมาณนี้นะครับทั้งหมดไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you.